สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมได้มีโอกาสเปิดเข้าไปดูใน TikTok ครับ เพราะว่ากระแสในโลกโซเชียลเนี่ยดังมากเลย TikTok ทองแปน สิบสาม มีคุณยายซึ่งเป็นหมอลำเนี่ย ได้ลำเพื่อที่จะโจมตีรัฐบาลและกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรี แต่ก็เป็นคุณยายครับไม่ได้ถือสาอะไร ดังชั่วข้ามคืนก็ว่าได้ เมื่อคุณยายลำกลอนเสียดสีรัฐบาล เพราะว่าไม่ได้เงินจากการแสดงในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือสงกรานต์เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งจากการรับฟังแล้วเนี่ยผมก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ แต่ก็ พอที่จะเข้าใจว่าคุณยายเนี่ยน่าจะได้รับข้อมูลผิดๆมาด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณยายเนี่ยได้ลำออกมาชัดเจนว่าเราเนี่ยมีผู้นำโง่ ซึ่งใน TikTok เนี่ยมีคลิปที่ให้เราดูเนี่ยสองคลิปด้วยกัน คลิปแรกก็เป็นคลิปที่ด่ารัฐบาลลุงตู่ ลองรับฟังดูนะครับ
ขอโทษหลายๆเด้อ ให้เว้าเนี่ยเถอะ ปีใหม่ก็บ่ได้รำสงกรานต์ก็บ่ได้รำปกติแล้วแต่ละปีละปีก็สิได้หลายที่สุด ให้ขอโทษเด้อบัดนี้ แม่นว่าคุณนายคัดฟังเอาถอดบ่โควิดสาดสัวพวมกำลังสีซัวมึงผ่านมาเที่ยวมัวนาขึ้นกว่าเดิมพวมสิเริ่มออกแอวหากินกูโดดเวียนน้ำมึงนายบ่โควิดเดเพกะเพเข้าเนี่ยเข้านี่บ่จักหนีจักสินลบปิ่นลบไป ลบไปนี่น้อยๆใหญ่ๆงวดรถงวดเรือขึ้นขึ้นมาแล้วเหลือใจเดพรใหญ่แม่นแล้วพวกนั้นมีอำนาจใหญ่ อำนาจใหญ่มีเงินเดือนกินพวกเศร้าดินมีแต่จอดกับจอดมีแต่ทุกคำมอดจากสิกินหยังเศรษฐกิจมันพังไปทั่วประเทศให้ละพี่น้องสังเกตมาเป็นน้ำหยังเศรษฐกิจมันพังย้อนผู้นำหนาโง่นั่งโจโคกับบ่มีทางไปนั่งโจโคกับ
ส่วนคลิปที่สองเนี่ยยายแป้นก็ด่ารัฐมนตรีว่าสอนคนอื่นเขาดีนักว่ากาดอย่าตกกาดอย่าตก แต่ตัวเองเนี่ยกลับตกเสียเอง พร้อมกับด่ารัฐบาลซ้ำเข้าไปอีก เป็นฝีมือการลำของคุณยายนะครับ ที่ฟังแล้วเนี่ยสะใจสำหรับคนที่ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง หรือพวกที่เกลียดรัฐบาลเกลียดลุงตู่ แต่ที่สำคัญก็คือว่า ผู้นำของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงตู่ไม่ได้โง่ตามที่คุณยายกล่าวหานะครับ มันไม่เป็นความจริง เพราะว่าท่านนายกลุงตู่ได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้รอดพ้นหรืออยู่ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างเต็มที่ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่คนไทยของเราเนี่ยได้รับอะไรที่ต่างชาติเขาไม่ได้รับ และก็ไม่เป็นธรรมต่อท่านนายกรัฐมนตรีของเราเลยครับ ที่ถูกกล่าวหาว่าท่านเป็นคนโง่ แต่คุณยายเนี่ยแก่แล้วครับ ก็คิดว่าท่านนายกคงจะไม่ถือสาว่าความ เราฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าถือสาคุณยายแป้นเลย ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ใครมีอะไรคลายเครียดได้ก็ทำกันไปครับ ถ้าเป็นบ้านผมภาคใต้เนี่ยก็มีหนังตะลุงชื่อดังชื่อหนังเดียวเนี่ยก็ออกมาร่ายบทกลอนทำนองตำหนิการทำงานของท่านนายกด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าท่านนายกโง่ ดังนั้นถ้าไม่ก้าวล่วงหรือดูถูกคนอื่น ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะจ๊ะยาย สุดท้ายเนี่ยก็อดชื่นชมคุณยายไม่ได้นะครับว่า คุณยายสามารถใช้ TikTok ในการที่จะสร้างความบันเทิงให้กับลูกๆหลานๆได้เป็นอย่างดี ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ